สบายดี สบายดี สวัสดีทุกผู้ทุกคน ดังไฟ นอกดังไฟ มันบ่ทันใจ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง หากะมาตั้งแต่ธุระปะปัง มาแต่เวียก นึ่งอุ่นข้าว <laughs> ว้า สิอุ่นข้าวเย็นพี่น้อง มันเย็น อุ่นข้าวเย็น บ่ต้องอุ่นหลาย เฮาบ่ต้องกินหลาย ย้านอ้วน นี่ก็พอ ข้าวสุกละอัน ข้าวสุกแล้วก็สิตำหมากแตงกินพี่น้อง ประหยัด ประหยัด กินแบบง่ายๆ แล้วก็แล้วดอก บ่ยาก กินง่ายๆ แล้วก็แล้ว กำลังมืดฟ้ามืดฝนมา ก็สิตกหรือบ่ก็บ่ฮู้พี่น้อง โอ้ กำลังปอกแปกปอกแปกอยู่นะ ทางเทิงนะ นางก็สิมายำหมากแตงถ่าพี่น้อง เพราะหิวข้าวแฮง ก็ได้เสียงฝน เสียงฝน เสียงฟ้า เสียงฝนพี่น้อง สิยำหมากแตง ยำหมากแตงพี่น้อง ตำหมากแตง ฝนก็ตกเงียบๆ ผัดเซาเลยเด้ กินหยังกะแซ่บพี่น้อง อยู่บ้านอยู่นาเฮา เซาแล้วฝนก็ได้บ่แฮงซ้ำ โอ้ย มันน้อยๆ นี่ก็ฉีกเอาพี่น้อง มันน้อยฉีกเอาก็ได้ บ่ต้องปิ้ง ถ้ามันหลายเพียงๆ เฮาจั่งปิ้งเอา ปิดออก ปิดตัวนี้ดีกว่า น้อยเดียวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย บ่ต้องช่วยก็ได้ น้อย คำเดียวหนึ่ง เดี๋ยวจะอิ่มหน่อยโพด น้อยโพด แล้วก็สิปิ้งซี้นหลอดพี่น้อง ซี้นหลอดปลา ใส่คลิปเดียวกันนี่แหละ ปั้นหนึ่ง แซ่บแท้ คาวปลาเด้ ว้าย เกือบลืม ซี้นหลอด ซี้นหลอดปลาพี่น้อง ปลาหมากบาน ปลาแม่น้ำโขงนี่ ปลาใหญ่เด้ ปลาแม่น้ำโขง ปลาใหญ่ ตำ ตำพี่น้องตำ ว้าย บ่ได้ทาแป้งทาปูง อย่าว่ากันพี่น้องวันนี้ คาวปลาดิ บักพริก กระเทียมพี่น้อง ใส่น้ำตาลไปเลยมันจะเข้ากัน น้ำตาล แป้งนัว สูตรนี้เลยพี่น้อง เอานัวๆ ไปเลย ตำเข้ากัน แหลก เฮาเฮ็ดให้แหลกไวพี่น้อง บักพริกก็แหลกไว ใส่น้ำตาล พอใส่หมากแตง ใส่มะขามพี่น้อง มะขามสุก มะขามสุกส้ม แล้วก็ใส่น้ำปลา จะเค็มเด้อ แล้วก็ใส่ปลาแดก ปลาแดกตวงพี่น้องเอ้ย หอมครบหลังคาเฮือน ใส่ตอนปลาซิวตอนหนึ่ง น่าจะเค็มคือตอนใหญ่นี่นะ อ้าว นี่ก็ได้วะ มันคือสิเค็ม มีวัดกระตุงตวง ครบแน่บ่ครบแน่พี่น้อง เครื่องก็ได้ แซ่บแล้วพี่น้อง เอาจานมาถ้วยมา แล้วแล้วพี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บไป ฝนตก นั่งอยู่เขาแห้งแห้ง ย่านข้าง เนื้อเล็ก แซ่บขนาด ย่านข้าง น้ำตาแตก น้ำตาแตก แซ่บพี่น้อง แซ่บ ดุบ่ได้ ที่เอา เข้ากับบรรยากาศพี่น้อง ฝนตก มันบ่ตรง มัน หิวข้าวแฮง คือแบบนี้มันจั่งแซ่บ ฝนตกริน ฝนตกรินปรอยๆ พี่น้อง กำลังดำ ลุกกล้าดำนาเนาะ ตามโมโมนี่ นาตาลีก็จะได้ลุกกล้าดำนาพี่น้อง ยังอีก 2-3 มื้อนี่แหละ ปลาหมักบาน กั้นก้า โอ้ย แสบหูแสบตา แซ่บพี่น้อง กินตามภาษาบ่มีลูกบ่มีผัว เอาลงไปงมอย่างน้องงมหอย ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งตำบักแตง <laughs> มาสิมาเบิ่งมาชมนางกินข้าวนางกินน้ำ มาเบิ่งมาชมนาตาลีนึ่งข้าวนึ่งน้ำ แกงแลงแกงงายพี่น้อง ขอบคุณคุณหลายกันนะคะ <laughs> ลิ้นแข็งไปแล้วค่ะ สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่